สวัสดีชาวสวนใน Grow a Garden ทุกคนนะครับผมวันนี้ ขออนุญาตมาปลูกในชีวิตจริงนะครับผมนี่คือสวนในชีวิตจริงของเรานะครับผมเดี๋ยวเราดูกันก่อนคร่าวๆนะอันเดียวกันเลยครับแบบในเกมเลยประมาณนี้เลยครับผมในเกมยังไงชีวิตจริงอย่างนั้นนะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะตอนนี้ผมมีเงินอยู่ที่ ตรงนี้นับ100นะครับเหมือนกันแล้วเหมือนในเกมเลยตอนเริ่มเกมแล้วก็จะมีประมาณนี้แหละเนาะตอนนี้ก็ซื้อได้แค่แครอทนะครับในใจอยากปลูก candy blossom เนี่ยนะแต่ว่าตอนนี้ก็คือมีแค่เงินแค่100นะครับแล้วก็ค่อยๆปลูกจากแครอทนี่แหละเนาะไปก็อย่าลืมนะครับติดตามกดไลค์ดูเรื่อยๆเลยนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปซื้อกับคนขายกันเลยดีกว่านะครับตรงโน้น ไปลุย หลังจากที่เราไปช้อป ปิ้งนะครับผมเราก็ได้แครอทมาทั้งหมด10หัวเพราะว่าเรามีเงินอยู่100นะตอนนี้ก็เหลืออยู่0แล้วนะครับผมก็หวังว่านะครับผมแครอทจะติดสถานะสักอันไม่ก็ rainbow หรือว่าโกก็ได้นะจะทำให้เรานั้นนะคุ้มนะลงทุนครั้งนี้เนาะ ขอให้ติด rainbow ละกันสักอันก็ยังดีนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปปลูกกันเลยดีกว่านะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวรีวิวหัวแครอทก่อนนะครับอันนี้จะเป็นเมล็ดของแครอทนะครับผมประมาณนี้ไอเกมนะครับแบบนี้เลยนะเพราะว่าพี่ดึงออกจากในเกมก็แบบนี้เลยครับดูครับประมาณนี้เลย โอ้โหเป็นไงอย่างเฟี้ยวนะครับผม มาเดี๋ยวเราไปเริ่มปลูกกันเลยดีกว่า
มาเดี๋ยวเรามาเริ่มปลูกกันเลยดีกว่านะครับผมในการปลูกในชีวิตจริงที่ขายไม่ได้ก็คือ ที่ขุดนะครับผมแล้วก็เมล็ดนะครับผมมี2อย่างนี้นะแต่ในเกมเนี่ยเขาแค่เอาเมล็ดลงแมปแล้วก็ปลูกได้เลยนะแต่ชีวิตจริงทำไม่ได้นะ อันนี้ก็คือหลายคนสงสัยเอาพี่มันมีเมล็ดได้ไงคือ คนขายเนี่ยเอาเมล็ดยัดเข้าไปในนี้เรียบร้อยแล้วคือง่ายแหละนี่คือเมล็ดแหละโอเคเนาะไม่สงสัยนะไปเดี๋ยวเรามาลุยกันเลย
ในการปลูกนะครับมีแค่10ผลเนาะผมก็จะไล่จากกลางสวนของผมแล้วปลูกกันเลยนะครับจากนั้นแล้วก็ขุดนะครับขุดหน้าดินลงไปสักประมาณ ข้อมือหนึ่งนะครับแล้วจากนั้นก็หย่อนเมล็ดที่เรามีลงไปนะครับให้มันถมแบบถมมิดเลยนะถมมิดอย่าให้มันโผล่นะอย่าให้มันโผล่เยอะนะถึงโผล่ก็อย่าโผล่เยอะนะเห็นไหมประมาณนี้เลยครับผม ออกมามันจะได้สวยนะครับผมนี่เรียบร้อยแล้วจากนั้นผมก็ขออนุญาตถมจนให้มันครบทั้งหมด10หัวหรือว่า10เมล็ดที่ผมซื้อมานะฮะ ต่อมานะที่ขาดไม่ได้สำหรับชาวสวน Grow a Garden ก็คือที่รดน้ำนะครับหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่ามีเงินแค่100ทำไมซื้อรดน้ำอันละ500,000ได้ยังไงนะครับพี่ก็ ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผม มีอยู่10อันพอดีนะครบสำหรับ10เมล็ดนะมันจะทำให้เร่งการเจริญเติบโตได้นะครับผมก็ช่วยได้เยอะเลยเพราะว่า1วันในชีวิตจริงเนี่ยเท่ากับ1นาทีในเกมนะหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมในเกมมันโตเร็วเนาะก็นั่นแหละ1วันเนาะก็คิดเอา เราก็ต้องช่วยหน่อยนะครับผมไป
มาได้บ่อรดน้ำมาแล้วครับผมรดไปเลยเห็นไหม รดที่เขาเรียกว่าอะไรเมล็ดที่เราปลูกลงไปนะ เห็นไหมแล้วก็รดไปที่เมล็ดที่เราปลูกลงไปนี่ มันจะเร่งการเติบโตนะมันจะไม่ให้โตเร็วขึ้นนะครับ เห็นไหม ก็หยอดไปตามเมล็ดเลยครับผมโอเค แล้วก็รอโอเคสวนของเราก็ลงเมล็ดพันธุ์เป็นที่เรียบร้อยนะครับแครอท10หัวนะก็อย่างที่บอกนะครับ1วันในเกมเท่ากับ1นาทีใน1วันในชีวิตจริงเท่ากับ1นาทีในเกมก็ต้องรอนะครับคงต้องรอไปอีก1สัปดาห์นะครับเดี๋ยวก็มาใหม่เนาะในเกมมันอาจจะแป๊บเดียวนะครับผมแต่นี่คือในชีวิตจริงนะครับผมก็ รอต่อไปนะฮะเดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยดีกว่าว่ามันจะโตแค่ไหนนะขอให้ติด rainbow ไม่ก็ติดโกสักอันแล้วเนาะก็เดี๋ยวเรา timelapse ไปอีก1สัปดาห์กันเลยดีกว่านะครับไปดูผลตอนโตนะครับผมลุยแต่ที่จริง โกอ375 Robux ก็ได้นะแต่ตอนนี้ไม่มีสัก Robux เลยครับขออนุญาตข้ามวันไปเลยแล้วกันนะครับ
2,000 years later.
มันยังไม่เกิดทุกคน
เห็นไหมปกติมันต้องเขียวแล้วเขียวปึ๊ดแล้วเห็นไหมโอ้ หรือว่า อะไรวะ
ผมคิดผิดเหรอวะว่า1อาทิตย์เท่ากับ1นาทีหรือต้องรออีก ทุกคน ดู เกิดแล้ว เป็นไงของจริงนะครับผมไอเราก็นึกว่ามันไม่เกิดนะมันก็ต้องรอเหมือนกับ reset ในเกมนะที่มันจะแสงจ้าเรียบร้อยเลย ไปเดี๋ยวเราไปดูผลผลิตของ farmer กันคนนี้กันเลยดีกว่านะครับผม โอ้ผลแรกดู หวังว่าจะติด rainbow นะมาอย่างต่ำก็อันนี้ก็คือ100กิโลได้อะคิดดูไหมรวมกันนั่นน่ะ1,000 โลนะอันนี้ขอให้ติด rainbow อันแรกเลยอันนี้ดูจากทรงแล้ว100 กิโลนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันดีกว่ากาหัวแรก ฮะ หัวแค่เนี่ยโอ้โห จะรั่ว คุณผู้ชมทุกท่านดูเอานะครับดู หัวแค่เนี้ยนะอุตส่าห์รอทั้ง1สัปดาห์ไปซื้อมาตั้งใจปลูกแค่เนี้ย ไหวไหมเนี่ยสวนเราไม่เป็นไรยังเหลืออีก9ผลนะแค่นี้ก็ถือว่าขายได้นะครับก็คือไม่ต่ำกว่า10 บาทเพราะว่าทุนมันอยู่ที่10เนาะแล้วพอในเกมขายมันก็จะได้หัวละ20นะถ้ายิ่งเยอะยิ่งดีนะก็ ยังไม่ท้อนะเลย9หัวนะเดี๋ยวไปลุยกันต่อเลยครับผมเลย9หัวครับผมไปขุดต่อครับชาวสวนยังไม่ท้อนะฮะ ที่2นะครับผมโอ้ยดูจากขนาดแล้วท้อแล้วครับผม แบะโอ้ยเรียบร้อยครับ ไปหัวที่3นะครับผม โอ้ นี่ผมโละส่วนทิ้งดีไหมเนี่ยหัวที่4ดูขนาดดีหรือว่าเราลืมใช้สูตรอะไรสปริงเกอร์เหรอไม่น่าใช่อ่ะเพราะว่าเรายังไม่มีนะครับผม ไม่เป็นไรเอาแค่นี้ละกันนะครับผมเดี๋ยวค่อย เรื่อยๆนะครับ เฮ้ยอันนี้มีแววนะครับอันนี้ ใหญ่นะอันนี้ดูออกนะพวกนี้เล็กๆครับก็ถอนเก็บไปเถอะ ไป เจอหัวใหญ่แล้วครับนี่ไออันนี้ค่อยสมเหตุสมผลหน่อยที่บุดแรงไปกับการปลูกแล้วก็ไปซื้อผลนะหัวแค่นี้ก็คือขายอัพจากหัวไอ้หัวเล็กๆเนี่ย ไอ้หัวเล็กๆพวกเนี้ยมันจะอัพขึ้นมาประมาณ10 เท่านะคือยิ่งหัวใหญ่ยิ่งแพงนั่นแหละก็อิงตามเกมเลยเนี่ย โอ้โห ถือว่าคุ้มหน่อย ถือว่าดีไปลุย เฮ้ย ติดกงโอ้ อย่างต่ำก็50 ล้านอ่ะโอ้โห นี่หวานเจี๊ยบ โอ้ยพวกนี้คือหัวน้อยหัวเล็กหมดเลยนะ เราคุ้มละคือใน10ผลเนี่ยเราติดอยู่ประมาณ หนึ่งสถานะนะครับผมอุ้ย ผมลืมไปถ้าเราเก็บปุ๊บเนี่ย มันจะไม่ติดสถานะได้ดีนะที่ผมเหลือไว้2อันนะ เหลือไว้2อันผมจะรอให้มันติดสถานะเพราะว่าตอนเนี้ยคือเงินถ้าเอาไปขายปุ๊บเนี่ยราคาหายนะอุ้ยที่จริงไม่ได้เก็บเลยน้อย แครอทโกเนี่ยโอ้อันนี้คือถือว่าแพงนะถ้ายิ่งติดสถานะอันนี้ใหญ่ด้วยนะถ้ายิ่งติดสถานะยิ่งแพงนะเดี๋ยวเรารอนะครับที่วางแผนขอให้ติดอันละ1สถานะครับโอเคเดี๋ยวไปนั่งเฝ้าให้มันติดสถานะกันเลยดีกว่านะเดี๋ยวเราเก็บ แครอทที่เราขุดมาที่เหลือเนี่ยเอาไปเก็บไว้ดีกว่ารอขายครั้งเดียวนะโอ้เสียดายนะไป นี่คือผลผลิตที่ได้นะครับของชาวสวนนะครับผมอันนี้คือติดโกส่วนที่เหลือมีหัวใหญ่1หัวนะครับแล้วก็หัวธรรมดาเล็กๆอีกติดเป็นหัวคือพี่เหลือไว้ที่2อันเพราะว่าอยากให้มันติดสถานะนะครับอย่างละอันก็ยังดีนะเพราะว่าเราอยากได้ให้มันราคามันเพิ่มก็คงต้องรอต่อไปแล้วตอนนี้ก็ ขอแอดหน่อยละกันนะครับผมแครอททองติดโกเฉยนะอย่างต่ำก็50 ล้านราคามา ไปเดี๋ยวเรานั่งรอนั่งเฝ้ากันดีกว่าว่าไอ้เจ้าสองหัวเนี่ยมันจะติดสถานะอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรานั่งรอกันกว่า
คือตอนเนี้ยผมรอสถานะนะครับผมรอมานานมากยังไม่ติดเลยครับผมคือมันยังไม่มีฤดูอะไรเลยก็คงต้องรอต่อไปเนาะ
A few moments later.
เรียบร้อยครับผมมาอีกหนึ่งสถานะอันนี้ทายสถานะอะไรครับผมเก็บเลยนะเพราะว่ามันน่าจะแพงแล้วแหละ เพราะว่าแครอทไม่น่าจะแพงไม่มากกว่านี้แล้วติดแค่สถานะก็คุ้มแล้วนะอันนี้คือสถานะฟ้าผ่านะครับอย่างต่ำก็คูณประมาณ50โอ้โหเห็นไหมดูดิ ดูดิ ของแท้นะเห็นไหมสวยไหมอันนี้คือติดฟ้าผ่านะก็รออีกหนึ่ง buff ละกันนะครับผม buff สุดท้ายขอน้ำแข็งนะเดี๋ยวเรารออันนี้คือน้ำแข็งน่าจะติดง่ายสุดละนี่อันนี้คือเก็บหมดแล้วนะ10เหลืออยู่1ผล ได้มาละ1สถานะโอ้โหถ้ารอหมดนะคุ้มอยู่นะโอ้ไปเดี๋ยวเรารออีก1สถานะนะครับได้ฟ้าผ่ามาก็ยังดี การเป็นชาวสวนก็ลำบากนะทำในเกมมันก็ดีอยู่แล้วนะครับ ทำในชีวิตจริงนะ ชาว Grow a Garden นะครับ มาได้ตอนนี้คือได้ติดสถานะ2อันนี้คือสถานะฟ้าผ่านะเห็นไหมมันจะเรืองแสงนะในเกมก็แบบนี้แหละเรืองแสงแล้วก็อีกสถานะหนึ่งก็คือโกนะครับผม เห็นไหมอันนี้คือคูณอาจจะไม่เยอะหรือว่าเท่ากันพี่ก็จำไม่ได้นะก็ประมาณไล่เลี่ยกันแหละนะครับดู โอ้ถ้าติด2อันพร้อมกันเนี่ยมันน่าจะคุ้มเนาะโอเคเผลอไปเก็บไงจบเลยก็รออีกหนึ่งสถานะนะครับก็คืออะไรก็ได้ครับตอนนี้ชิลละเพราะว่าเราได้2สถานะนะครับก็รอกันไปกันเลยดีกว่านะครับ แต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันหนาวนะ อากาศเริ่มมาละ เย็นเย็นเย็น ตอนนี้หนาวจัดเลยดูดิ จามออกมาเป็นน้ำแข็งอะไรคิดดู เย็นมากตอนนี้สวนเราไม่รู้เป็นไงนะครับ น่าจะติดแล้วแหละเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าโอ้โหดูขนาดดูมือผมเย็นมากอากาศตอนนี้น่าจะติดลบ100 องศาได้นะหนาวจัดเดี๋ยวไปดูสวนกันเลยดีกว่าว่าติดหรือยังนะน่าจะติดแหละมีแค่อันเดียวแล้วขอให้ติดเถอะไป ไม่รู้จะติดหรือเปล่านะขอให้ติดเถอะ ติดเฉย อันนี้คือ frozen นะครับน้ำแข็งอาจจะบวกไม่เยอะแต่ก็ถือว่าติดนะก็เรียบร้อยนะครับผม <coughs> หวังสมกับที่รอคอยนะครับได้2สถานะอันนี้คือน้ำแข็งนะเห็นไหมนี่คือเย็นๆเลยนะเมื่อกี้ติดลบ100 องศามีอันเดียวก็ติดก็ติดเถอะโอเคประมาณนี้ส่วนของเราเก็บครบหมดแล้วแหละเดี๋ยวเราเอาไปขายกันเลยดีกว่านะครับว่า ส่วนของเราจะได้สักกี่บาทนะครับลงทุนไป100นะจะได้กลับคืนมาเท่าไหร่นะครับไปเดี๋ยวเราไปขายกันเลยดีกว่านะครับ frozen มาเฉยเลย มาเดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยดีกว่านะครับผมกับสวนของ ผมนั่นเองนะครับ ได้มา10ผลนะครับครบจำนวนนะครับไม่ถูกแลกคุณขโมยนะเพราะว่านี่คือเซิร์ฟวีพี่เองนะมี3สถานะนะครับที่ติดก็คือติดแช่แข็งนะครับโกลแล้วก็ฟ้าผ่านะครับอีกที่เหลือก็ ธรรมดานะครับคือไม่เป็นไรนะครับได้แค่นี้ก็พอใจนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่า100ที่เราไปซื้อเมล็ดแล้วก็เอามาปลูกเนี่ยมันจะคุ้มกับที่เรารอคอยได้หรือไม่นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปขายกันเลยดีกว่านะ โอ้โหเรียบร้อยนะครับสำหรับสวนของเราในวันนี้นะครับผมได้ไปทั้งหมด 1,000 นะครับผมก็คือได้กำไรมา10เท่านะโอ้ถ้าไม่ได้ช็อคหรือว่าฟ้าผ่าหรือว่าโกเนี่ยผมน่าจะ ได้ไม่ถึง100ด้วยซ้ำนะครับได้ไม่ถึง500ด้วยซ้ำก็ถือว่า 1,000 เนี่ยผมจะเอาไปต่อยอดอะไรนะครับหรือจะไปซื้อพวก tomato มาต่อยอดมันก็ไม่รู้นะเดี๋ยวดู EP หน้าก็อย่าลืมกดไลค์จนถึง10,000 sub เดี๋ยวเอา candy blossom มาปลูกโชว์นะครับส่วนของเรายังว่างนะครับผมยังปลูกอีกได้เยอะนะ ประมาณนี้นะครับสำหรับในวันนี้ก็ใครชอบก็ กดไลค์ด้วยนะจ๊ะเดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวเอาผลแปลกๆมาปลูกให้ดูนะครับผม